คลิปนี้เอา ต่อนกชุมพูสวนมา ให้พี่น้อง ได้ชมได้ดูกันนะครับ นี่ครับใช้ลำโพงเปิดล่อ ตรงนี้นะครับเพราะว่ายังไม่มีนกต่อเราก็ ใส่เพนียดทิ้งไว้ ไม่ลงมานะครับ โน่นมีเพนียดตัวหนึ่งครับข้างบน โอ้เห็นตัวแล้วครับน่าจะเรียบร้อยเดี๋ยวลงมาให้ดูครับ นี่ฮะเอา